เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาบริษัทใหญ่ ๆ เขาจะทุ่มเงินก้อนโต แบบเป็นเงินที่ชี้ชะตาบริษัทได้เลยเนี่ย เขาตัดสินใจกันยังไง วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการตัดสินใจสุดสำคัญนี้กันครับ ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ นะคะ สมมติว่าตอนนี้มีเงินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งคำถามคือจะเอาไปสร้างโรงงานใหม่สุดไฮเทคดี หรือจะเอาไปทุ่มกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ให้ปังไปเลย จะเลือกอะไรดีล่ะครับ นี่แหละฮะคือโจทย์ยากๆที่ผู้บริหารระดับสูงต้องเจอกันเป็นประจำเลย แน่นอนว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เขาไม่ใช้การโยนหัวก้อยตัดสินใจกันหรอกครับ มันมีกระบวนการวิเคราะห์ที่เป็นระบบมากๆ เพราะว่าถ้าเลือกผิด อนาคตของบริษัทก็อาจจะเปลี่ยนไปเลย ซึ่งกระบวนการที่ว่านี่แหละครับ เขาเรียกกันว่าการจัดทำงบประมาณการลงทุน หรือที่เรียกทับศัพท์กันว่า capital budgeting โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือวิเคราะห์เจ๋งๆ กันเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจ หัวใจหลัก แก่นของมันกันก่อนเลยครับ และสิ่งนั้นก็คือกระแสเงินสดหรือ cash flow นั่นเองครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ เลยนะฮะ มันคือเงินสดจริง ๆ ที่อยู่ในมือบริษัท เงินที่เอาไปใช้จ่ายได้จริง เอาไปลงทุนต่อได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ ในบัญชี ถ้าจะเปรียบเทียบนะฮะ มันก็เหมือนกับเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงให้ธุรกิจยังคงมีชีวิต แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ ทีนี้จุดที่หลายคนอาจจะสับสน ก็คือความแตกต่างระหว่างกระแสเงินสด กับกำไรทางบัญชีครับ คือกำไรในกระดาษมันอาจจะดูดีๆ ดูสวยหรูเลย แต่มันมีรายการบางอย่างที่ไม่ใช่เงินสดจริง ๆ ปนอยู่ด้วย อย่างเช่น ค่าเสื่อมราคาอะไรแบบนี้ แต่เวลาเราจะตัดสินใจลงทุนจริง ๆ เนี่ย เราสนแค่เงินสดล้วนๆครับ เพราะธุรกิจเนี่ยใช้เงินสดลงทุน แล้วก็คาดหวังว่าจะได้เงินสดกลับคืนมาง่าย ๆ แค่นั้นเลย เอาละครับ พอเข้าใจเรื่องกระแสเงินสดกันแล้ว ทีนี้เรามาดูเครื่องมือชิ้นแรกกันเลย ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นวิธีที่เบสิกที่สุด ง่ายและตรงไปตรงมามากๆ เครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า ระยะเวลาคืนทุน หรือ payback period ครับ หน้าที่ของมันก็ง่ายมาก คือตอบคำถามแค่ข้อเดียวเลย ลงเงินไปเท่านี้ ต้องรอนานแค่ไหนถึงจะได้เงินก้อนนี้คืนมาครบ แค่นี้เลยครับ เรียบง่ายมากๆ มาดูตัวอย่างกันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ สมมุติเราลงทุนไป 1,000 บาทนะคะ พอจบปีแรกปรากฏว่าได้เงินกลับมา 500 แปลว่าเรายังขาดทุนอยู่ 500 ถูกไหมครับ พอจบปีที่ 2 ได้มาอีก 400ตอนนี้ขาดทุนสะสมเราเหลือแค่ 100 เดียวแล้ว ทีนี้พอเข้าปีที่ 3 เราคาดว่าจะได้เงินเข้ามา 300 แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องการอีกแค่100เดียวก็ครบทุนแล้วนี่นา แสดงว่าเราไม่ต้องรอจนจบปีที่ 3 ก็ได้ คิดง่าย ๆ ก็คือ ใช้เวลาอีกแค่ประมาณ 1 ใน 3 ของปีเท่านั้น ดังนั้นโครงการนี้ก็จะมีระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ 2.33 ปีนั่นเองครับ คือมันง่ายก็จริงนะคะ แต่เครื่องมือนี้ก็มีจุดอ่อนใหญ่ ๆ อยู่ 2 ข้อเลย ข้อแรกเลยคือ มันไม่สนใจมูลค่าของเงินตามเวลา คือมันมองว่าเงิน 100 บาทวันนี้กับเงิน 100 บาทอีก 3 ปีข้างหน้า มีค่าเท่ากันเป๊ะๆ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ และข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือมันไม่สนใจเลยว่าหลังจากคืนทุนไปแล้วเนี่ย โครงการมันจะทำเงินได้อีกมหาศาลแค่ไหน พอคืนทุนปุ๊บ มันหยุดคิดเลย เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องการเครื่องมือที่มันซับซ้อนและแม่นยำกว่านี้
และนี่ก็คือที่มาของเครื่องมือระดับโปรที่เข้ามาเพื่ออุดช่องโหว่ของวิธีระยะเวลาคืนทุนโดยเฉพาะเลยครับ มาดูกันเลย
เครื่องมือตัวท็อปเลยก็คือ มูลค่าปัจจุบันสุทธิ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า NPV ครับ หลักการของมันก็คือ เงินที่จะได้มาในอนาคตเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากับเงินในวันนี้ถูกไหมครับ ดังนั้น NPV จะทำการคิดลด หรือ discount กระแสเงินสดในอนาคตทั้งหมด ให้กลับมาเป็นมูลค่าณปัจจุบันหรือวันนี้ก่อน แล้วค่อยเอาไปหักลบกับเงินลงทุนก้อนแรกที่เราจ่ายออกไป พูดง่ายๆก็คือ NPV มันตอบคำถามที่สำคัญที่สุดแค่ข้อเดียวเลยครับว่า ไอ้โครงการนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารวยขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคิดทุกอย่างเป็นมูลค่าเงินในวันนี้
แล้วหลักการตัดสินใจก็ง่ายแบบสุดๆ เลยครับ ถ้าคำนวณ NPV ออกมาแล้วได้ค่าเป็นบวก นั่นแปลว่าโครงการนี้มันสร้างมูลค่าเพิ่ม ก็ลุยเลย accept แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วค่ามันติดลบ ก็แปลว่ายิ่งทำยิ่งขาดทุน ก็ต้อง reject ปฏิเสธไป เห็นไหมครับ ง่ายแต่ทรงพลังมากๆ
มาดูอีกตัวหนึ่งที่มักจะมาคู่กัน นั่นก็คือ อัตราผลตอบแทนภายใน หรือ IRR ครับ ตัวนี้จะคิดออกมาอีกแบบ คือมันจะคำนวณให้เราเห็นเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์เลยว่า สรุปแล้วโครงการนี้ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่
วิธีตัดสินใจก็ตรงไปตรงมาอีกเช่นกันครับ เราก็แค่เอาค่า IRR ที่คำนวณได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่บริษัทยอมรับได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ไอ้ตัวเลขขั้นต่ำที่ว่าเนี่ยมันก็คือต้นทุนทางการเงินของบริษัทนั่นเอง ถ้า IRR ของโครงการมันสูงกว่าก็แปลว่าน่าลงทุน เพราะมันทำกำไรได้คุ้มกับต้นทุนของเราแล้ว
พอฟังเรื่องคำนวณแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มปวดหัว แต่ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะในโลกการทำงานจริง ๆ เนี่ย เรามีโปรแกรม Spreadsheet อย่าง Excel เป็นผู้ช่วย มันมีฟังก์ชันสำเร็จรูปมาให้เลย ทั้ง NPV ทั้ง IRR เรามีหน้าที่แค่กรอกตัวเลขกระแสเงินสดเข้าไปให้ถูก ที่เหลือกด Enter ทีเดียว โปรแกรมคำนวณให้เสร็จสรรพเลยครับ ง่ายมาก
เอาละครับ ทีนี้พอเรามีอาวุธครบมือแล้ว ได้เวลากลับไปที่โจทย์ข้อแรกของเรากันแล้วครับ ว่าจะสร้างโรงงานใหม่ หรือจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ดี
ลองมาดูตารางสรุปผลกันครับ จะเห็นภาพชัดเลย โครงการ B ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยคืนทุนเร็วกว่าก็จริง คือใช้เวลาแค่ 3 ปี แต่พอมาดูตัวเลขสำคัญอย่าง NPV กลับสร้างมูลค่าเพิ่มให้บริษัทแค่ 50,000 บาท ทีนี้หันมาดูโครงการ A ที่เป็นโรงงานใหม่ ถึงจะคืนทุนช้ากว่าหน่อย คือ 3.5 ปี แต่ดู NPV สิครับ บวกไปถึง 250,000 บาท นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นชัดๆ เลยว่า NPV มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของความมั่งคั่งจริง ๆ ที่จะได้รับได้ดีกว่าเยอะเลย
บทเรียนสำคัญจากเคสนี้ก็คือ เป้าหมายสูงสุดของการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การได้เงินคืนให้เร็วที่สุด แต่เป็นการเลือกโครงการที่สามารถสร้างความมั่งคั่ง สร้างมูลค่าให้กับกิจการได้มากที่สุดในระยะยาวต่างหากครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดทำงบประมาณการลงทุนเนี่ย มันเป็นเรื่องของหลักการและเหตุผลล้วนๆ ไม่ใช่การวัดดวง หรือการเสี่ยงโชค เครื่องมืออย่าง NPV และ IRR นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกรอบความคิด เป็น framework ที่ช่วยให้ธุรกิจตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนต่อไป และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองนำหลักการคิดแบบนี้ ไปปรับใช้กับการตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญครั้งต่อไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ในชีวิตก็ตาม การมองให้ไกลกว่าแค่ เมื่อไหร่จะคืนทุน แล้วหันมามองว่าอะไรที่สร้างมูลค่าสูงสุด ก็น่าจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น และเฉียบคมขึ้นอย่างแน่นอนครับ